เป็นการบันทึกวิดีโอ
ไป มาแล้ว
โอ้ย
ขาตั้งไม่ได้เอาขึ้น ขาตั้งค้อนเลย งอ ทางสุดยอดเดียวเหรอ
เนอะสวยอ่ะเขาคิดยังไงทำถนนให้เป็นสีสันสวยๆอ่ะแล้วคุณจะทำอะไรครับ ถ่ายรูป <laughs> เริ่มต้นแค่ประมาณแปดร้อยเมตร จอดถ่ายรูปประมาณยี่สิบกว่าครั้ง <laughs> ไปทางสิบห้ากิโลวันนี้ไม่ถึงแน่
พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มต้นใหม่หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ครับ ไปอีกว่ามีอีกว่า
พ่อก็ปิดกระเป๋ายังดูดิ
ปิดแล้ว ตอนนั้นสุดแล้วใช่ไหม ไปได้อีกแต่ว่าไม่มีลวดลายของถนนใช่ไหม
ไป ไปสิ ยอไว
พ่อ เดี๋ยวพ่อก็กลิ้งลงไปหรอก แล้วพ่อก็เห็นฉันจะถ่ายรูปกันด้วย
พ่อวนรอบออกแม่น้ำกลับกลับทางเดิม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับทางเดิม ถ้า
เอากลับไปวนรอบกันดิ
ถ้าถ้ากลับทางเดิมเราก็จะมาออกทางนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่หลงจ้ะ
โอ้โห
เดียว
อืม
ไปถึงตรงตลาดน้ำตรงที่มาเมื่อกี้เนี่ยร้านกาแฟเนี่ย
อ๋อ
ดีจังเลยชุมชนที่นี่ <laughs>